สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับเมื่อก่อนผมเองก็สังเกตนะทุกคนว่าทำไมประเทศบางประเทศเนี่ยเลือกข้างอย่างจงใจนะครับหมายถึงว่าเลือกข้าง ฝึกรบกับประเทศนี้นะครับเลือกประเทศนี้แต่ไม่เลือกประเทศนั้นนะครับโดยเฉพาะก็แบ่งขั้วกันเลยว่าประเทศ คอมมิวนิสต์หรือประเทศแบบปกครองด้วยแบบประชาธิปไตยนะครับก็จะเลือกแบบฝ่ายตรงข้ามกันอยู่แล้วนะครับแต่กลับกันประเทศไทยเนี่ยไม่ได้เลือกข้างเลยว่า เราเห็นดีหรือว่าเรา อ่ะยกตัวอย่างง่ายๆตอนนี้มหาอำนาจที่เขาอยากจะมาแบบมีบทบาทในประเทศไทยเนี่ย สองขั้วอำนาจก็คือจีนกับสหรัฐนะครับแต่ทำไมประเทศไทยไม่เลือกข้างเลยว่าโอเคฉันเลือกข้างจีนนะจะได้แบบทำการค้าการขายกับจีนสะดวกมากขึ้นเงินทุนหนานู่นนี่นั่นนะครับแต่ประเทศไทยไม่เลือกนะครับถามว่าทำไมไม่เลือกสหรัฐก็ไม่เลือกอีกนะครับในเวทีโลกเราก็จะเห็นนะว่าประเทศไทยไม่เลือกข้างใครนะครับแต่อยู่เงียบๆแต่ขอแบบ อยู่เงียบๆช่วยเหลือได้ทุกประเทศประมาณนี้เลยนะครับโอเคทุกคนและคลิปนี้เนี่ยก็เป็นการพูดถึงประเทศไทยเนี่ยรอดนะครับไม่เลือกข้างนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณช่องวัดสุด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่าช่องนี้เนี่ยมีข้อมูลที่แบบค่อนข้างจะแน่นแล้วก็น่าฟังมากๆเลยนะทุกคนผมก็เลยอยากจะนำเสนอให้พี่ๆทุกคนได้ฟังกันนะครับไปรับชมกันเลยครับ
วันนี้เราจะพาคุณไปเปิดเรื่องที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อน
อืม
เรื่องที่ซ่อนอยู่ในภูมิรัฐศาสตร์โลก เรื่องที่ทำให้คนทั้งโลกแปลกใจว่าประเทศไทยนี่มันเล่นเกมการเมืองยังไงทำไมไม่เลือกข้างใครทั้งนั้น แต่กลับรอดทุกวิกฤต
เออ ทุกสมัยเลยนะทุกคน
หลายประเทศเลือกจีนแล้วติดหนี้ บางประเทศเลือกสหรัฐแล้วการเมืองภายในพัง
อา
บางประเทศเลือกข้างรัสเซียแล้วเสี่ยงถูกคว่ำบาตร
จริง
แต่ไทยไม่เลือกใครแบบชัดๆ แต่กลับอยู่จุดที่ปลอดภัยที่สุดในภูมิภาค และยังเดินเกมได้ลื่นกว่าหลายประเทศ รวมทั้งประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่บางประเทศด้วยซ้ำ
อืม อา
สิ่งนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่ดวง และไม่ใช่โชค แต่เป็นความฉลาดทางยุทธศาสตร์ของไทยตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน
อา อยู่ที่การวางตัว
ที่คนไทยส่วนใหญ่ไม่เคยรู้เลยว่า ไทยเก่งเรื่องนี้ที่สุดในอาเซียน และวันนี้เราจะเล่าให้คุณฟังทั้งหมดแบบเข้าใจง่าย สมจริง และฟังเพลินเหมือนดูหนังแอคชั่นที่ว่าด้วยเกมการเมืองใหญ่ระดับโลก
อืม
ประเทศที่เลือกข้าง มักพังมากกว่ารอด ลองมองรอบบ้านเรา
จริงทุกคน
ลาว พึ่งจีนหนักมากหนี้โครงการใหญ่เป็นแสนล้านบาท
จริง ถูกต้องเป็นหนี้
เมียนมาเลือกจีน โดนกดดันจากตะวันตกจนเศรษฐกิจแทบพัง
อา
ฟิลิปปินส์เลือกสหรัฐหนัก เจอแรงต้านภายในประเทศ กัมพูชาเลือกจีนแบบสุดทาง โดนข้อสงสัยจากหลายประเทศเรื่องฐานทัพ
อืม
เวียดนามเดินเกมสหรัฐจีนสลับกัน แต่ต้องแลกด้วยการปรับกฎหมายจนลำบากภายใน แต่ไทยไม่เลือกแบบชัดเจน
อา
ไม่ออกนโยบายเข้าข้างใครแบบสุดโต่ง
อันนี้เรื่องจริงทุกคน
ไม่ยอมให้ต่างชาติใช้ดินแดนเป็นฐานทัพ ไม่เปิดเผยท่าทีแบบแรงๆว่าอยู่ฝั่งไหน แล้วผลลัพธ์คืออะไร ค่าเงินบาทนิ่งที่สุดในอาเซียน การค้าไม่ถูกคว่ำบาตร เศรษฐกิจไทยเป็นศูนย์กลางของหลายประเทศ
จริง
ทุกชาติยอมคุยกับไทยหมด การท่องเที่ยวยังไหลเข้า บริษัทต่างชาติยังตั้งฐานในไทย และไทยกลายเป็นโซนปลอดภัยที่สุดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นี่แหละคือความพิเศษที่คนไทยไม่ค่อยรู้
คือคน
ทำไมไทยถึงไม่เลือกข้างแล้วรอด คำตอบมีหลายชั้น แต่ผมจะเล่าให้แบบง่ายที่สุด เหมือนคุยกันเล่นๆ ในร้านกาแฟ แต่เต็มไปด้วยความจริง
เพราะภูมิศาสตร์ไทยเทพมาก
เพราะภูมิศาสตร์ไทยเทพมาก ประเทศไทยอยู่ตรงกลางพอดี ติดจีนล่าง ใกล้อินเดีย เชื่อมทะเลสองฝั่ง จะไปเอเชียใต้ก็ง่าย จะไปอาเซียนก็สะดวก จะไปตะวันออกกลางก็ผ่านไทยได้
จริง
ตำแหน่งแบบนี้เรียกว่าจุดยุทธศาสตร์ทองคำ ต่างชาติจะยึดไทยก็ได้ แต่ไม่คุ้ม จะไม่คบไทยก็ไม่ได้ เพราะไทยคือจุดผ่านสำคัญที่สุดของภูมิภาค ถ้าไทยเลือกข้างฝั่งใดฝั่งหนึ่งแบบชัดๆ ระนาบภูมิรัฐศาสตร์ทั้งภูมิภาคเปลี่ยนทันที ดังนั้นไทยเลยกลายเป็นประเทศที่ต้องดีกับทุกฝ่าย ไทยมีระบบเศรษฐกิจแบบผสมที่ล้มยากที่สุดในภูมิภาค หลายประเทศพึ่งต่างชาติ 70-90%
ถูกต้อง
แต่ไทยพึ่งแค่บางส่วน และมีทุนไทยแข็งมากแบบที่คนไม่รู้ เรามี CP ปตท. ไทยเบฟ เซ็นทรัล เครือบางจาก ธนาคารขนาดใหญ่ เครือโรงพยาบาล ผู้ผลิตอาหารขนาดยักษ์ ทุนไทยเหล่านี้อยู่ประเทศเพื่อนบ้านเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นต่างชาติไม่กล้าตัดไทยทิ้ง เพราะถ้าตัดไทย เท่ากับเศรษฐกิจตัวเองโดนไปด้วย นี่คือเหตุผลว่าทำไมไทยไม่ต้องเลือกใคร เพราะทุกคนต้องเลือกไทยแทน ไทยมีเพลงลับที่โลกเรียกว่าบุญเก่า ไทยไม่เคยล่าอาณานิคม ไทยไม่เคยทำสงครามรุกรานประเทศอื่นแบบยาวๆ
ถูกต้อง
ไทยไม่เคยฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ไทยไม่เคยปล่อยให้ต่างชาติใช้พื้นที่เป็นฐานยิงขีปนาวุธ ประวัติศาสตร์ไทยสะอาดกว่าหลายประเทศเยอะ
จริง
ต่างชาติจึงรักไทยแบบไม่รู้ตัว และไม่อยากให้ไทยไปอยู่ฝั่งตรงข้ามตัวเอง
ถูกต้อง
ไทยคุยเป็นกว่าหลายประเทศ การเมืองไทยอาจดูวุ่นวาย แต่มีสิ่งหนึ่งที่เราเก่ง การเจรจา ย้อนดูสงครามโลกครั้งที่ 2 ไทยคือประเทศเดียวที่เข้าข้างญี่ปุ่น แต่ไม่แพ้สงคราม เพราะเราคุยกับสหรัฐทัน เสรีไทยทำงานทัน และไทยถูกมองว่าเป็นเหยื่อของญี่ปุ่น นี่คือระดับสายลับที่โลกยังชม
โอ้โห
ทุกวันนี้ไทยก็ยังเล่นบทเดิม ไม่ยั่วโมโหใคร ไม่ประกาศเข้าข้างใคร แต่คุยกับทุกคนได้หมด ไทยเป็นศูนย์กลางเส้นเลือดเศรษฐกิจอาเซียน น้ำมัน ก๊าซ ขนส่ง ท่าเรือ ระบบไฟฟ้า โลจิสติกส์ การแพทย์ การท่องเที่ยว เพื่อนบ้านใช้บริการไทยหมด ลองปิดชายแดนไทย 1 เดือน ลาว เมียนมา กัมพูชาจะสะดุดทันทีไทยไม่ต้องเลือกข้าง
ถูกต้อง
เพราะไทยคือตัวกลางของภูมิภาคตั้งแต่โบราณแล้ว
เรื่องจริง
ความลับเบื้องหลังนโยบายไม่เลือกข้างของไทย หลายคนคิดว่าไทยไม่ได้เลือกใครเพราะกลัว แต่จริงๆ คือ ไทยมีพลังต่อรองสูง ลองดูตัวอย่าง
คือเอาง่ายๆ ไม่จำเป็นต้องเลือกอะ
ความสัมพันธ์ไทยสหรัฐ สหรัฐต้องการไทยเพราะเส้นทางยุทธศาสตร์ การทหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การค้า การลงทุน ไทยเป็นพันธมิตรเก่าแก่ที่สุดในภูมิภาค ไทยจึงไม่กลัวเสียสหรัฐ ความสัมพันธ์ไทยจีน จีนต้องการไทยเพราะศูนย์กลางเศรษฐกิจ เส้นทางขนส่ง โครงการรถไฟ ทุนจีนจำนวนมากในไทย นักท่องเที่ยวจีน ไทยจึงไม่กลัวจีนเช่นกัน เหตุผลลับจริงๆ ว่าทำไมไทยถึงยืนกลางได้ คำตอบ เพราะไทยมีสถาบัน บวกเศรษฐกิจ บวกวัฒนธรรม
จริง
บวกประชาชน ที่เข้มแข็งพอที่จะอยู่ได้แม้ไม่มีใครหนุนหลัง ลองดูแบบไม่อวย 1. ทุนในประเทศแข็ง ถ้าต่างชาติออกหมด ทุนไทยยังประคองประเทศได้ 2. อาหารไทยเลี้ยงคนได้ทั้งประเทศ มีข้าว มีปลาน้ำจืด มีดินดี ไทยไม่เคยอดตายแม้สงคราม
ถูกต้อง
3. สาธารณสุขดีที่สุดในอาเซียน ประเทศอื่นไม่มีแบบ UCEP นี่คือพลังอ่อนที่โลกชื่นชม 4. ไทยเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมเป็นเอกลักษณ์ที่สุดในภูมิภาค ไม่เคยถูกบังคับให้เปลี่ยนภาษา ไม่เคยถูกบังคับให้เปลี่ยนศาสนา นี่แหละอัตลักษณ์ที่ทำให้ไทยอยู่เป็นในโลกยุคที่ทุกอย่างเปลี่ยนเร็ว แล้วอนาคตล่ะ ไทยยังจะรอดไหมถ้าไม่เลือกข้าง คำตอบ ไม่ใช่แค่รอด แต่ได้เปรียบกว่าทุกประเทศในอาเซียนด้วยซ้ำเพราะโลกตอนนี้ไม่ได้แบ่งแค่
จริง
East West เหมือนเดิมแล้ว โลกยุคใหม่แบ่งเป็น ฝั่งที่มีฐานทรัพยากร ฝั่งที่เป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ ฝั่งที่มีวัฒนธรรมแข็ง ฝั่งที่ประชากรมีคุณภาพ ฝั่งที่มีระบบสาธารณสุขดี
จริง
ไทยติดเกือบทุกข้อ ประเทศอื่นติดแค่บางข้อ บางประเทศติดแค่ข้อเดียว ดังนั้นยิ่งโลกแตกเป็นสองขั้ว ไทยยิ่งได้เปรียบ เพราะทุกฝ่ายต้องมีไทยไว้เป็นตัวกลางให้ตัวเอง
ถูกต้อง อย่างน้อยก็ซื้อข้าวอะ ประมาณนั้นจากไทยอะ
ความจริงที่ไม่มีใครบอก หลายประเทศพยายามโชว์ว่าเราเลือกข้างใหญ่แล้วจะได้ผลประโยชน์ แต่ไทยไม่ต้อง ประเทศไทยเลือกประชาชนตัวเองเป็นฝ่าย แล้วเดินเกมแบบเงียบๆ ไม่โอ้อวด แต่ปลอดภัยที่สุด และกินได้ทุกโต๊ะ ขณะที่ประเทศอื่นเลือกแล้วพัง
จริง
ไทยเลือกตรงกลางแล้วรอด นี่คือภูมิรัฐศาสตร์ที่คนไทยไม่เคยรู้ว่าเรามีแต้มต่อขนาดไหน และนี่คือเหตุผลว่าทำไมไทยไม่เลือกข้าง แต่กลับอยู่จุดปลอดภัยที่สุดในอาเซียน
และนี่แหละทุกคน ก็ต้องบอกเลยว่าแนวคิดการวางยุทธศาสตร์ของประเทศไทยเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆ นะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่า ถ้าเรามองจริงๆ ลึกๆ อะ เอาง่ายๆ คือสินค้าไทย ณ ปัจจุบันนี้ทุกวันนี้นะ ก็ติดท็อปโลกหลายๆ อย่างเลยแหละทุกคน แล้วก็สินค้าไทยเนี่ยได้มาตรฐานระดับโลกด้วยนะครับ ในส่วนของอุตสาหกรรมเองนะครับ ประเทศไทยเนี่ยก็ติดท็อปโลก ในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไร สาธารณสุข ประเทศไทยก็ติดท็อปโลกนะทุกคน นะครับ ทางการแพทย์นะ ทางการทหารประเทศไทยก็ไม่ได้น้อยหน้านะครับ และที่สำคัญก็ยังมีการวิจัยแล้วก็พัฒนาอาวุธ ในเรื่องอวกาศล่ะ ประเทศไทยก็ไม่ได้น้อยหน้า ส่งไก่ขึ้นไปอวกาศด้วยซ้ำนะ นี่คือยุทธศาสตร์ที่สำคัญ แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยมีพื้นที่อุดมสมบูรณ์ หรือเรียกง่ายๆ ก็คือเป็นอู่ข้าวอู่น้ำนะครับ สมมุติประเทศแบบไหนประเทศหนึ่ง โซนไหนโซนหนึ่งรบกันแบบย่ำแย่ไม่มีข้าวปลาอาหารนะครับ ประเทศไทยมีข้าวปลาอาหารเพียบพร้อมที่จะขายให้ได้ทุกเมื่อ อันนี้คือสุดยอดมากๆ ก็คงไม่แปลกที่ประเทศไทยไม่เลือกข้างใครเลย ไม่เลือกข้างว่าจะเลือกฝั่งหนึ่งหรือจะเลือกฝั่งสองนะครับ แต่ที่ประเทศไทยขอยืนหยัด โอเค ยืนอยู่คนเดียวแล้วก็เป็นมหาอำนาจได้เลย แบบไม่ต้องไปพึ่งใครอ่ะ อันนี้คือมันสุดยอดจริงๆ นะทุกคน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ